สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ เป็นวันที่ 17 พฤศจิกายน พศ 2568 คลิปนี้เป็นการทำนายไพ่ Oracle วันนี้เราจะเปิดไพ่นิยมหมู่หนึ่งใบเหมือนเดิม แล้วก็ใต้ไพ่เนาะ ก็สถานการณ์ของคุณที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ วันไหนเดือนไหนปีไหนก็ได้ เชื่อว่าเป็นพลังงานของคุณเนาะ สิ่งที่ไพ่นิยมหมู่จะสื่อสารกับคุณในวันนี้เนาะ เพื่อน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 พี่ๆทุกคนอะน้องๆที่เข้ามาดูในคลิปนี้อะเทพเจ้าจีนนะคะ หลิงหูต้าเซียนบำเพ็ญพจน์ร้องขอ ผู้ใหญ่ช่วยเหลือมีเสน่ห์เจรจา โอ้โห บางคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เป็นคนเวลาพูดเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์ เจรจามีเสน่ห์แล้วก็เหมือนผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูคุณเนาะผู้ใหญ่ช่วยเหลือให้การสนับสนุนเนาะ ไม่ว่าคุณจะร้องขอสิ่งใดหรือว่าอ้อนวอนสิ่งใด โดยการบางคนอาจจะใช้วาจาเนี่ยในการพูดเนาะในการที่ร้องขอความช่วยเหลือประมาณเนี้ยก็จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าเหมือนจะต้องบำเพ็ญบางสิ่งบางอย่างบำเพ็ญพจน์ร้องขอผู้ใหญ่ช่วยเหลือ มีเสน่ห์เจรจาก็บางคนอาจจะมีการบำเพ็ญบางสิ่งบางอย่างเนาะในแบบฉบับของตัวเองอะแต่ช่วงนี้เป็นคนที่พูดจามีเสน่ห์เจรจามีเสน่ห์แล้วก็เหมือน มีผู้ใหญ่เอ็นดูประมาณนี้เนาะใต้ไพ่ซักบอเซียน วาจาศักดิ์สิทธิ์สมถะฮวงจุ้ยไม่ถือลาภยศ เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะ มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบไหว้พระสวดมนต์ถือศีลไม่ชอบว่าร้ายใครเนาะหรือว่าไม่พูดอะไรที่ไร้สาระประมาณนี้เนาะแล้วคุณก็เหมือน ใช้ชีวิตที่สมถะรู้ตัวตนไม่ถือลาภยศ เขาบอกวาจาศักดิ์สิทธิ์สมถะฮวงจุ้ยไม่ถือลาภยศ คุณมีตำแหน่ง อาจจะพื้นดวงเป็นคนโชคดีอยู่แล้วอะฮวงจุ้ยหรือว่าตำแหน่งพื้นที่ที่คุณอยู่ หรือว่าตำแหน่งการงานของคุณอะไรประมาณนี้เป็นฮวงจุ้ยที่ดีอยู่แล้ว บางคนมีตำแหน่งที่ดีเนาะหรือเป็นเจ้าของกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้แบบ ไม่ได้ถือลาภยศอะไร ประมาณนี้ ก็ได้ หรือว่าบางคนเป็นพนักงานทำงานบริษัทหรือใดๆก็แล้วแต่ ก็เหมือนคุณเป็นคนที่มีพื้นฐานฮวงจุ้ยที่ดี หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความโชคดีของคุณโดยเฉพาะวาจาเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตสมถะบางคนอาจจะ ครอบครัวพื้นฐานดี มีฐานะที่ดี แต่ว่าแต่งตัวธรรมดา หรือว่าบางคนก็ไม่รู้เนาะ ถ้าเขาไม่รู้ประวัติของคุณ เขาก็อาจจะคิดว่าคุณแบบ เป็นคนไม่มีดีอะไรเลยประมาณเนี้ย แต่จริงๆแล้วคุณมีดีในตัวเอง อ่ะ เรามาดูไพ่ตาที่ 3 ของเราเพิ่มเติม 3 ใบแล้วก็ใต้ไพ่นะคะ ต้องการสื่อสารสิ่งใดเพิ่มเติม ห่วงใย โอ้โห มีคนห่วงใยคุณนะเนี่ย โดยเฉพาะผู้ใหญ่อาจจะบุคคลในครอบครัวหรือว่า หน้าที่การงานใดๆก็แล้วแต่ บางคนอาจจะมีเจ้านายให้การช่วยเหลืออย่างเงี้ยก็ได้ ห่วงใยเนาะ ถ้าพูดถึงว่าคนแบบคิดว่า อุ๊ย ฉันไม่มีครอบครัวอะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นคนรัก เป็นเจ้านาย เป็นกัลยาณมิตรอย่างเงี้ยก็ได้ เนาะ แต่มีคนห่วงใยคุณแน่นอน เหมือนกัน เนาะ โห ดูดิ อาจจะเป็นคู่รักก็ได้นะ คู่รักที่เขาแบบคิดดีกับคุณ เนาะ เป็นห่วงคุณประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าเพื่อนก็ได้ ที่รู้สึกว่ามีนิสัยเหมือนกัน ความเชื่อ โห ใครจะมาดูคลิปนี้ดูใต้ไพ่ไหม รวย บางคนเนี่ย มีความเชื่อเนาะ หรือว่าเป็นคนที่บำเพ็ญเพียรบางสิ่งบางอย่างมา แล้วมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าหลิงฮู้ต้าเซียนเนี่ย เขาบำเพ็ญพจน์เนาะ เหมือนเขาบำเพ็ญบางสิ่งบางอย่างเนาะ บางคนเนี่ยไหว้พระสวดมนต์ถือศีลด้วยซ้ำ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่ามีกัลยาณมิตร ใครเห็น ใครก็รัก ใครก็เอ็นดูเนาะ ประมาณนี้แหละ แล้วเหมือนมีคนให้ความ เขาเรียกเชื่อถือคุณอะความเชื่ออย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนก็ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าทำบุญบ่อย สวดมนต์บ่อย ประมาณนี้ ดีมากเลยนะ เพราะว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์ คนในคลิปนี้ วาจาศักดิ์สิทธิ์สมถะฮวงจุ้ยไม่ถือลาภยศเหมือนกัน รวยค่ะ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะ ถ้าคุณบอกว่าคุณทุกข์อยู่ ชีวิตคุณจะดีขึ้น ชีวิตฉันไม่ดีเลย ชีวิตคุณจะดีขึ้น มีโอกาสรวยในอนาคตบางคนเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะเจอคู่ที่ดีด้วย คู่ที่เขารู้สึกห่วงใยคุณ ที่รู้สึกอยาก support คุณ เป็นคู่ที่แบบ ตั้งแต่อดีตชาติเลยก็ได้เนาะความเชื่อ ถ้าบางคนบอกว่าฉันไม่มีคู่ไม่มีแฟนไม่อยากมีคู่ไม่อยากมีแฟนก็อาจจะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่คอยสนับสนุนให้คุณมีการงานที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ก็ได้ค่ะ โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็ว่างๆก็จะมาทำคลิปดีๆให้ฟังอีกนะคะ ก็วันนี้ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ